ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ <coughs> และเป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ตัตถัตตนิ วตัปปันเถ วินาภาเว อสังสเย ภูตัง เสสัง ตยิตัพพัง จวิตัง อนะนุโสจิยัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า เมื่อวัยเสื่อมสิ้นไปอย่างนี้ ความพลัดพรากจากกัน ก็ต้องมีโดยไม่ต้องสงสัย หมู่สัตว์ที่ยังเหลืออยู่ ควรเมตตาเกื้อกูลเอ็นดูแก่กัน <coughs> ไม่ควรมัวเศร้าโศก ถึงบุคคลที่ตายไปแล้ว เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันพระก็เวียนมา ถึงอีกคราวหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ และก็เป็นวันพระสุดท้าย ของเดือนนี้ นะ วันนี้ธรรมะจะพูดถึงเรื่อง อะไรดีเอาข่าวดังก่อนนะ ข่าวดัง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ เราก็ได้สูญเสีย ศิลปิน ที่มีความสามารถในการแสดงและก็เป็นคนใต้ด้วย คือคุณวินัยไกรบุตร ฉายาคือพระเอกร้อยล้าน <laughs> พระเอกร้อยล้าน ที่ได้ฉายานี้นี่เพราะว่า เคยแสดงภาพยนตร์เรื่องนางนาค และก็ประสบความสำเร็จมีคนชื่นชมในความสามารถ แต่เคยนำเสนอเรื่องราวของ คุณวินัยไกรบุตรแล้ว ตอนที่ท่านเจ็บป่วยแล้วก็ไป หาวิธีการรักษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรักษา แบบ แพทย์แผนปัจจุบันตามโรงพยาบาล หรือว่าการกินยาตาม วิทยาศาสตร์ แต่โรคก็ ส่งกับสุด ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าใด จนในที่สุดก็ไปหา ผู้ที่มีความ เชื่อในเรื่องของศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ ที่จังหวัด <coughs> ลำพูน เป็นอาจารย์ที่สามารถ บอกนิมิตด้วยความขวัญได้ อาจารย์ไพศาลเส้นชัย ก็ไปแก้กรรม ขอขมากรรมกับบุคคลต่างๆในอดีตชาติ เรื่องนี้นี่เชื่อ 100% ได้ว่า อดีตชาติของแต่ละคนมี ว่า ชาติก่อนๆ นั้นเราเคยเป็นไรเป็นไร อาตมานี่เชื่อ 100% เลย เพราะว่าบางอย่าง ที่ท่านทำนายวันนี้ อย่างเช่นชื่อบุคคล ซึ่งไม่รู้จักมาก่อน แต่ว่าสามารถ ทายถูก ถึงขนาดว่าบางคนนี่เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อไปสอบถาม ก็ญาติพี่น้องบอกว่ามีอยู่จริงบุคคลนี้ หรือแม้กระทั่งว่าบางคน เขา เปลี่ยนชื่อ <laughs> ตอนแรกไปสืบไม่พบ แต่พอถามไปถามมาบอกว่า อ๋อ เคยเปลี่ยนชื่อในสมัยเด็ก สมัยเด็กนั้นชื่อนั้นจริงๆ นี่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ และก็เป็นความจริง แต่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณวินัย ไกรบุตรก็ต้องเสียชีวิตจากไป โดยวัย 50 กว่าปีนะ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเหมือนกัน นะ วันนี้เราก็ บางคนที่ไม่ผูกพันก็ไม่เสียใจมาก แต่ว่าญาติพี่น้อง ภรรยากับลูกก็เสียใจเป็นธรรมดา อาจจะมีการร้องไห้มั่ง เศร้าโศกมั่ง เพื่อนๆ ดารา ทีนี้คนตายพระพุทธเจ้าบอกว่า ก็จากไปแล้ว เหมือนกับว่าเราเห็น ดวงจันทร์ที่โคจร พ้นไปแล้วจากกลีบเมฆ ก็เป็นธรรมชาติ ดวงจันทร์ก็ไปตามวิถีของดวงจันทร์ หรือดวงดาว การจะไป ห้ามหรือไปร้องมันก็ไม่มีผลอะไร หรือท่านเปรียบเสมือนกับ ผลไม้ที่หล่นจากต้น ปลานะมิวะ ท่านว่า ปักกานัง นิจจัง ปตะนะโต ภยัง เอวัง ชาตานะมัจจานัง นิจจัง มรโต ภยัง แปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่า ผลไม้ที่สุกแล้ว ก็มีรอวันแต่จะร่วงหล่นจากต้นตลอดเวลา ฉันใดความตายของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ก็ฉันนั้น เหมือนกับผลไม้ที่สุกแล้ว ช่วงนี้ผลไม้ไรท่านว่าสุกแล้ว ลูกม่วงนะ <laughs> ลูกม่วงมีมาก หรือพระองค์ตรัสพุทธภาษิตอีกบทหนึ่งว่า เวลามาเรามาคนเดียว เวลาเราจากไปต่างคนก็ต่างไปแบบนี้ เอโกวะมัจโจ อัจเจติ เอโกวะ ชายเต กุลัง หรือว่ากุเล สังโยคะปรมา ตเววะ สัมโภคา สัพพะปาณินัง มาคนเดียวไปคนเดียว นะ นี่ เรื่องของความตายหรือ <coughs> พญามัจจุราช เหตุผลที่ทำให้โยมวินัยมีชื่อเสียงโด่งดังนี่ก็คือ ในยุคนั้นนะ เขา มองว่าคน ตายคมเข้มดี <laughs> แสดงบท หนังไทยแบบเก่าๆ ภาษา อะไรภาษาก็เรียกว่าละครพีเรียดหรือว่าหนังพีเรียดภาพยนตร์พีเรียดหนังย้อนยุคไปนั่นเอง ถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติไทยได้ดี นะ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ คนเรามีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะใครโดดเด่นอย่างไรก็ถ้าคนพบหรือว่ามีคนมองเห็นความเด่นความเก่งของเรา สามารถที่จะเจียระไน จาก หิน จาก ดินปั้นให้เป็นดาวให้เป็นเพชรได้ ทีนี้จะมาพูดถึงธรรมะมั่งที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ที่โยมวินัยแสดงคือเรื่องที่ได้100 ล้านในสมัยนั้น แม่นาคพระโขนง แม่นาคนี่มีตัวตนอยู่จริงแต่ว่า แม่นาค อยู่แถวไหน อยู่พระโขนงพระโขนงที่กรุงเทพ พระโขนงใช่ไหม ทีนี้แม่นาคนี่เกี่ยวข้องกับธรรมะตรงที่ว่า สมเด็จพุทธจารย์โต นี่ท่านผู้ฟังทุกคนรู้จัก สมเด็จพุทธจารย์โตนี่เป็นพระที่มีราคาสูงมาก แม้ว่า เป็นพระเก่าแก่นานแล้วแต่ปัจจุบันนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งในบรรดา พระเครื่องทั้งหลาย เพราะว่าท่านนี้ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ในยุคนั้น <coughs> ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับแม่นาคเลย เพราะว่า ผีแม่นาคอาละวาด <laughs> เหมือนในหนังอะไร หลอกล่อนคนให้เกิดความกลัว สามีก็คือเนี่ยที่วินัยไกรบุตรแสดงนี่คือนายมาก <coughs> นายมากนี่เป็นทหาร ไปออกศึกสงคราม แล้วก็ โยคินกับนางนาคเนี่ย แล้วตอนนั้นนางนาคท้องโดยนายมากไม่รู้แล้วก็นายมากไป ติดทหาร ระหว่างที่ นางนาคอยู่บ้าน แล้วก็ท้อง แต่พอเกิดลูกนี่ อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยเหลือ ก็เรียกว่า แท้งลูกหรือว่าเด็กตายทั้งกลม นี่ก็เชื่อนักเชื่อหน้าว่าผีตายทั้งกลมนี่ดน ดุหลอก ทีนี้ด้วยความรัก ที่มีต่อ สามีคือนายมาก นางนาคความผูกพันของจิตก็เลยไม่ไปเกิด เมื่อตายแล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนั้น แล้วเมื่อ <coughs> นายมากนี่ กลับมาบ้าน รู้สึกแปลกๆเหมือนกันมันหวังเวงปีคน ก็ถาม นางนาคว่าปันปลื้อบ้างนางนาคก็บอกว่านั่นในตอนผีไม่อยู่ก็เกิดลูกได้ไปนั่น แล้วก็เพื่อนบ้านเลยมาบอกว่าจริงๆแล้ว นางนาคนี่ตายไปแล้วนะ ตอนแรกไอ้มาร์กไม่เชื่อ คิดว่าเพื่อน พูดไม่เป็นมงคล ก็โกรธรบกับเพื่อน แต่ที่สุดแล้วความจริงก็ปรากฏนะ ไม่มีความลับในโลก นายมากรู้ว่าอ๋อนี่ที่อยู่นี่ว่าผีนี่ว่า นางนาคตายไปแล้ว ก็เลย ตอนแรกไม่กลัวนะตอนหลังกลัวเมียตัวเอง ว่ามันผิดธรรมชาติ นะคนอยู่กับผี แล้วนางนาคก็โกรธแค้นคนที่มาบอกมั้งหรือคนที่ว่า ลบหลู่มั้งเที่ยวไปหลอกไปล่อนจนคนกลัว ที่สุดก็ไปพึ่งบารมีของสมเด็จพุทธจารย์โต นะ สมเด็จพุทธจารย์โตนี่มีวิชาอาคมที่เข้มขลัง ในยุคนั้นสมัยนั้น ก็เลย จับนางนาคมาใส่หม้อ เขาว่าไปนั่นนะ <laughs> ใส่หม้อเหมือนหม้อที่เขาทำ ขนม ข้าวเกรียบปากหม้อนั่นก็ นั่นไงใส่หม้อนั่นหม้อดิน แล้วลงอักขระแผ่นยันไว้ที่ปากหม้อ แล้วก็จมในแม่น้ำ คลองพระโขนง ผีแม่นาคก็เลย ถูกถ่วงน้ำ เป็นเรื่องราวมาจนถึงทุกวันนี้ นี่ ทีนี้ในส่วนของสมเด็จพุทธจารย์โตวัดระฆังหรือว่าวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพ นอกจากว่าท่านมีวิชาอาคมแล้ว ท่านยังสอนธรรมะได้ดีนะเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงในยุคของท่าน สมเด็จโตสอนธรรมะว่า ถ้าเกิดว่าไม่ขยันก็จะไม่มีเงินไม่มีทอง จงจำไว้ลูกเอ๋ย จงจำไว้ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีจากหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบุญบารมี ที่เที่ยวไปขอยืมจากคนโน้นคนนี้จนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมาแล้ว ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะเอาอะไรไว้ใช้ในภพชาติหน้า ฉะนั้นจงหมั่นสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเจ้าเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดก็ช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลยแล้วจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า นี่คือธรรมเทศนาที่โด่งดังมากของสมเด็จโตทุกวันนี้นะ หลายคนคงจะจำได้ นะท่านผู้ฟัง ถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วมีสมาธิ ทำความเข้าใจที่พูดเดียวว่า คนเราบางที พอไม่มีไรมักจะพึ่งศักดิ์สิทธิ์บางข้อนู้นข้อนี้ใช่ไหม แต่หารู้ไหมว่านั่นคือการไปติดหนี้ศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็แก้บนบางคนก็ลืมแก้บน บางคนก็ เรียกว่าอะไรติดเบลย มีหลายรายเลยที่เป็นตัวอย่างใช่ไหม เมื่อว่าติดเบลยโน่นเบลยนี่ทำมากินไม่ขึ้นด้วยอุปสรรคต่างๆพอนึกขึ้นได้อ๋อ ไปบนศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นที่นี่ไหว เนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่เห็นก็ อย่าคิดว่าไม่มีนั่นก็ ของศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยสมเด็จตูก็ยกตัวอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นบุญนี่มีจริง อย่าหมิ่นประมาทว่าบุญเล็กน้อย นี่เมื่อวันซืนอาตมาโพสต์ใน Facebook เป็นบทความ เนื่องจากว่าวันนั้น ทำความสะอาดศาลาการประเรียน ปัดกวาดเช็ดตู้ แล้วไปพบ ผ้าราย ภาษากลางเรียกผ้าขี้ริ้วพื้น <laughs> นำมาเช็ดนำมาถูคิดธรรมะขึ้นมาได้ว่าโอ้เราเคยศึกษาธรรมะในธรรมบทบาลี ว่า เรื่องราวนะว่ามี คนจนเข็ญใจคนหนึ่งนะ คนจนเข็ญใจ ก็ได้ยินก็ประกาศ บอกบุญ สร้างศาลา ก็ อิฐหินดินทรายปูนอะไรแบบนั้นเลยมาสร้างศาลา ก็ คนที่มีฐานะมากก็ทำมาก คนที่มีฐานะปานกลางก็ทำพอประมาณ คนที่มีฐานะ ไม่มากก็ทำบุญเพียงเล็กน้อย ทีนี้นาย คนนี้นี่เป็นคนจน อยากจะทำบุญกับเขากันแต่ว่า ไม่มีเบี้ยเลย เนี่ยของก็ไม่มี ทั้งเนื้อทั้งตัวมีผ้าเก่าๆห่มคลุมกายเพียงผืนเดียว อยู่อดมื้อกินมื้อ ลำบากแต่ใจอยากจะทำบุญ แล้วก็คิดอยู่เสมอว่า พันเพื่อชีวิตเราอัตคัดขัดสนจัง แต่ว่าเห็นบางคนที่เขาอยู่ดีมีสุข มันเป็นเพราะอะไร น่าจะจริงแล้วที่พระเทศน์พระสอนว่าเรื่องบุญกุศลข้ามภพข้ามชาติ ใครทำบุญมาก็ได้อยู่ดี มีสุข เริ่มเชื่อแล้ว ทีนี้พอศาลานั้นสร้างเสร็จ โฆษกก็ประกาศว่าเนี่ย ศาลาที่เรารวมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อย วันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว แม้แต่ดอกไม้ผ้าม่านก็สวยงามมาก หลายคนรวมกันบริจาคสิ่งที่ตน พร้อมหรือทำได้ หลากหลายจากหลายคนหลายทิศหลายทาง แต่ว่าศาลาหลังนี้ยังขาดอยู่สิ่งหนึ่ง <laughs> ที่หลายคนลืมนึกไป ระหว่าง ศาลานี่ปากตูทางเข้านี่ ยังไม่มีผ้าเช็ดเท้าที่ <laughs> มีคนลืมไม่ได้บริจาคผ้าเช็ดเท้า เพราะว่านายคนจนเข็ญใจคนนี้ได้ยินคิดขึ้นได้ทันทีนั้นเลยโอ้โอกาสมาถึงเราแล้ว <laughs> เมื่อก่อนเราไม่มีโอกาสทำเพราะว่าเราไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีข้าวไม่มีของที่จะทำ ตอนนี้มีผ้าคลุมกายอยู่พื้น เพราะฉะนั้นอย่าให้โอกาสนี้พลาดเลย ชาติก่อนๆนี่เราน่าจะไม่เคยทำบุญมาก่อน ถึงอยู่ลำบากปานนี้ เพราะฉะนั้นชาตินี้อย่าให้เสียโอกาสมาถึงแล้ว ก็เลย เอาผ้าผืนเก่านั่นแหละ ไปพับๆแล้วก็ทำเป็นผ้าเช็ดเท้า หลายคนเห็นดังนั้นก็พลอยชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ กับคนจนคนนี้ แม้กระทั่งว่าเทวดา ท่านมองเห็นนะ นี่ที่เขาบอกว่า เราทำอะไรเทวดาฟ้าดินเขาเห็นเป็นพยาน นี่ พอนายคนนี้ทำความดีเทวดาก็สาธุการ บุญบังเกิดท่านกวาง คนที่เขาเห็นว่าอ๋อนี่คนจนขนาดนี้เลยยังคิดเป็นใจบุญเลยนะยังสละได้ ไม่ว่ามีผ้ารายๆอยู่พื้นยังสละได้ เขาก็เลยให้การช่วยเหลือ ให้ทั้งเรื่องอาหารให้ทั้ง เสื้อผ้า ให้ทั้งที่อยู่อาศัย ชีวิตก็ดีขึ้น ก็ปลอดว่า หมดสิ้นอายุขัยตายจากโลกนี้แล้ว ก็ไป เกิด ในสวรรค์ นี่คือเรื่องราวที่ยกตัวอย่างว่าบุญไม่เล็กน้อย ถ้าทำไว้แล้วมันก็ให้ผล เนี่ย ตรงกับคำสอนของสมเด็จโตว่าเมื่อบารมีเต็มที่แล้ว เทวดาก็มองเห็น เทวดาก็ช่วยเหลือ หรือใครก็ กีดขวางขัดขวางไม่ได้เมื่อบุญมาถึงแล้ว ในทางตรงกันข้ามท่านว่า ถ้าทำกรรมไม่ดีทำบาปเอาไว้ พอมันให้ผลก็ลำบากเหมือนกัน บางทีก็จะมาช่วยก็ช่วยไม่ได้ เพราะบาปมันให้ผล นะ เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งสมบุญเล็กๆน้อยๆ ให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างทำสมาธิบ้าง ฟังธรรมให้เกิดปัญญาบ้าง โดยเฉพาะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสย้ำอยู่เสมอว่าอย่าประมาทเพียงความดีเล็กน้อย จะไม่ให้ผล อย่างเช่นว่า ท่านผู้ฟังมีโอกาสนั่งสมาธิเล็กๆน้อยๆนะ วันละ5 นาที10 นาที ระหว่างเดินระหว่างทำกิจกรรมต่างๆนี่ ก็ <coughs> ให้มีสมาธิบุญจะเกิดอานิสงส์จะเกิด <coughs> โดยทันทีเลย นะ หรือว่า สวดมนต์ก็ได้ เหมือนรายการตอนเช้าของสถานีบางท่านก็ โทรมาขอเพลงวันหนึ่งหลายๆสายใช่ไหม บางคนก็ขอทันบางท่านก็ขอไม่ทันขั้นไม่ท่อขอไม่ทันก็มี ขอไม่ทันก็ไม่ปลื้อ <laughs> โปรดอนุโมทนายินดีกับคนที่เขาขอทัน นี่ก็เป็นบุญเล็กน้อย หรือว่า อากาศร้อนๆนี่วันก่อนได้ยินมีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะที่โทรศัพท์มาคุยกับลุงวีว่า ร้อนเวียนหัวเดินพลัดโคม บาดเจ็บ <laughs> เก็ดเมื่อย ที่นี่ ก็ได้สั่งเสียกับลูกหลานเลยนะ ว่าเวลามีงานนี่ ให้คนที่รู้จัก มากินงานฟรี <laughs> มีทำบุญช่วยงาน มั่ง หรือไม่ช่วยก็ให้มากินฟรีได้ สั่งเสียไว้แล้ว ช่วงนี้ก็งานภาษีสังคมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานศพ เนี่ยก็ทำไปตามหน้าที่ตามกำลัง แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเราเกิดมาแล้วต้องสั่งสมบุญ นะ เอาอานิสงส์เมื่อเราทำแล้วมันก็ให้พ้นตามกำลัง บุญใดที่มีมากมันก็ให้พ้นก่อนเรื่องบุญหนักมันก็ให้พ้นก่อน บุญเล็กน้อยมันจะให้พ้นภายหลัง แต่ที่จะไม่ให้พ้นไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าท่านปรารถนาอยากมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ตอนที่ทำได้นี่พยายาม ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของยา นะหรือความเมตตา เนี่ย ยาถวายตามโรงพยาบาลสงฆ์มั่งหรือว่า ช่วยคนที่เจ็บไข้ไม่สบาย จะทำให้ อานิสงส์คือเรามีอายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะ ทีนี้ถ้าท่านอยากมีโภคทรัพย์ พูดง่ายๆว่าปรารถนาอยากรวย <laughs> แล้วก็มี อาหารการกินไม่ขาด เมื่อเกิดภพชาติหน้าก็ชาตินี้ให้ทำบุญ ทำบุญคือถวายอาหารให้มาก ทำบุญใส่บาตรให้มาก คำว่ามากนี่ไม่ได้หมายความว่า ปริมาณมากนะแต่ว่าทำบ่อยทำเรื่อยๆทำเยอะๆเนี่ยทุกวันพระ ไม่ว่าเป็นวันพระ8 ค่ำหรือ15 ค่ำ วันสำคัญทางศาสนา ทำบุญมากๆทำบุญบ่อยๆแล้วก็ ท่านจะ มีโภคทรัพย์ร่ำรวย หรือถ้าท่านอยากมีปัญญา ก็เนี่ยพยายามให้ธรรมะเป็นวิทยาทาน ให้ได้ทุกคนนะ ไม่ว่าคนจนคนมีคนดีคนไม่ดีเราสามารถให้ธรรมะได้พี่ และเราก็จะมีปัญญา ถ้าท่านอยากให้ ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เดินทางไปใน นั่งรถลงเรือไปเหนือลงใต้มีความแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกว่ามี บารมีของ พระรัตนตรัยคุ้มครอง เป็นเกราะแก้วเกราะเพชรคุ้มครองก็คือ ให้พยายามทำสิ่งที่เกี่ยวกับวัด อย่างเช่นว่าสร้างพระเวลาเขามีการสร้างพระ หรือว่ามีการก่อสร้างเสนาสนะ เนี่ย ให้เป็นพุทธสถาน เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครอง หรือว่าต้นไม้ก็ได้ นี่ล่าสุด คำว่าล่าสุดคือประมาณต้นเดือน ที่ผ่านมานะครับ พระบรมสารีริกธาตุก็ดีหรือว่าพระธาตุของ พระอรหันต์ พระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะ นั้นได้ มีผู้อัญเชิญมาที่ภาคใต้ คือวัดบางโทงจังหวัดกระบี่ หลายคนก็ มีโอกาสได้ไปกราบสักการะ นี่ก็ถือเป็นการบุญยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งเหมือนกัน ไม่รู้อีกกี่ปีหรือเป็นร้อยปีตัวจะเขาอัญเชิญมาแล้ว เนี่ย แต่ว่าเราที่พลาดโอกาสไม่ได้ไปก็ ส่งจิตส่งใจไปก็ได้ นะ หรือตอนนี้ท่านก็ ท่าน ทำบุญให้ทานรักษาศีลไหว้พระนึกถึงพระอรหันต์ก็บุญก็ได้เหมือนกัน นะแต่มันต่างจากคนที่ไปถึงเนี่ย <laughs> แต่เรายังมีวิธีการที่จะทำบุญจากส่วนอื่น นะ หรือว่าถ้าท่านมีบาปมีกรรมที่ทำไว้ ไม่ว่าอดีตชาติหรือชาตินี้ พยายามทำความดี ก็ว่ากรรมลบล้างไม่ได้แต่สามารถที่จะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ใช่ไหมท่านกวาง ยกตัวอย่างเหมือนว่า เราไป ทำร้ายใครนี่ ถ้าเกิดเรามีการ ขอโทษอโหสิกรรมใช่ไหม ความแค้นที่เขามีมันอาจจะ ไม่หมดหรอกแต่ว่ามันจะลดลงได้ มันลดลงจากมากมันเบาลงได้ นะ เนี่ย หรือว่าการที่ท่านอยากมีสุขภาพดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการ บริจาค บางคนก็บริจาคเลือด บางคนก็บริจาคอวัยวะ บางคนนี่อานิสงส์ใหญ่มากคือบริจาคร่าง ทำพินัยกรรมไว้แล้ว ที่หมอสงขลา <laughs> ว่าถ้าตายไปก็มอบร่างให้โรงพยาบาล อย่างเนี้ย อานิสงส์คือ ถ้าชาติหน้ามีเกิดเราก็จะมี รูปร่างร่างกายที่งดงาม สุขภาพดี มีราศี ผุดพอง หรือว่าการ ไถ่ชีวิตสัตว์ ก็เป็นบุญเหมือนกัน ให้ทุนการศึกษานักเรียน ในช่วงนี้เด็กปิดเทอมแล้วนะ ขอให้เวลาเปิดเทอม <laughs> เนี่ยมีมากมายท่านว่าเรื่องของคุณธรรมความดี ทำก็ได้ทุกๆวันถ้าเราทำแบบนี้เราถือว่าเป็นคนที่มี คุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมคือความดีภายใน ที่อยู่กับฐาน คนอื่นไม่รู้แต่ฐานรู้ ว่าเรามีคุณธรรมมากน้อยแค่ไหน จริยธรรมคือหลักของการประพฤติ การประพฤติคือประโยชน์ของตนเอง คือความดีตน ประโยชน์ของผู้อื่น ตั้งแต่ครอบครัวสังคม ประเทศชาติศาสนา เนี่ย คุณธรรมจริยธรรมเป็นของคู่กัน เป็นรากฐานที่ทำให้สังคมเราอยู่กันอย่างมีความสุข ภายในครอบครัวคือสามีภรรยาก็อยู่กันด้วยดี เพราะว่า สามีพ่อบ้านมีคุณธรรมแม่บ้านมีคุณธรรม ก็อยู่ด้วยความสุข ลูกก็สบายใจ ทีนี้ ถ้าพูดถึงความรักนะครับ ความรักนี่บอกว่า ช่วงนี้นี่วันดีเดือนสี่ใช่ไหม เดือนสี่เดือนห้าคนนิยมแต่งงานกัน หลายคนก็ไปช่วยงานภาษีสังคม มนุษย์นี่ต้องสืบเผ่าพันธุ์นะ เกิดมาแล้วไม่งั้นสูญพันธุ์ <laughs> คนที่แต่งงานนี่เพราะมีความรัก ในทางพระพุทธศาสนานี่พระเจ้าตรัสถึงเรื่องของความรัก ไว้หลายประการเหมือนกัน เป็นต้นว่าเปมะหรือเปมังนี่ความรักนี่รักแบบชายหญิง ความรักความใคร่ ความรักความใคร่นี่คนที่จะรักกันได้นี่มันมีเหตุสองประการ ท่านผู้ฟังเคยฟังไหม นี่ในทางธรรมก็สอนเหมือนกันนะ คนที่จะเป็นคู่รักคู่ครองกันได้นี่เพราะอะไรรู้ไหมสองประการ คือแต่ก่อนชาติก่อนเคยเป็นคู่ครองกันมาก่อน เคยเป็น บุพเพสันนิวาสกันในชาติปางก่อน หนังเรื่องนั้นดังใช่ไหมบุพเพสันนิวาสแต่ก่อน ที่ใช้มาหลายปีแล้วนะแต่ว่าดังมากบุพเพสันนิวาสเนี่ยเคยอยู่เคยมีความผูกพันกันว่างั้น ส่วนอีกประการหนึ่งคือชาตินี้ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลซึ่งกันและกัน เห็นชัดเลยว่าสมมติว่าใครมีน้ำใจกับเรานี่ ตอนแรกไม่ได้รักไม่ได้ชอบหรอก ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับคน ที่ชอบพอหรือแต่งงานกันในคนในวงการเดียวกัน อย่างเช่นว่า <coughs> ครู ได้กับครู <coughs> หมอได้กับพยาบาล ยกเว้นพระนะพระไม่ได้กับแม่ชี <laughs> หรือว่าหน้าที่การงานอื่นๆที่ว่ามีความเกี่ยวข้องเนี่ยความช่วยเหลือเกื้อกูลมีน้ำใจซึ่งกันและกัน ต่อไปก็เคยเป็นความรัก เนี่ย สองประการ ต่อไปความรักในลักษณะของเมตตา <coughs> เมตตาคือความปรารถนาดีต่อกัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความใคร่หรือเรื่องของการสืบพันธุ์แล้ว <coughs> ความเมตตานี่อย่างเช่นว่าพ่อแม่ เมตตาต่อลูก ครูอาจารย์เมตตาต่อลูกศิษย์ พระราชามหากษัตริย์เมตตาต่อพสกนิกร เนี่ย เราเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมโลก เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเรามีความเมตตา นี่คือความรัก เป็นความรักที่ดีมาก ในข้อนี้ เพราะว่า ทำให้สังคมอยู่ได้ และก็ทุกคนก็ มีความสุขมีความชอบธรรม นะ เอาละท่านผู้ฟังวันนี้ก็ เวลา เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว ก็อนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ก็ท่านหลายนั้นมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง คิดหรือมองโลกในแง่ดี โดยเฉพาะการให้เกียรติผู้อื่น การไม่ดูหมิ่นการ มีน้ำใจช่วยเหลือ และก็สั่งสมสมบุญมากๆทานศีลภาวนา แล้วเราก็จะมี ความสุขความเจริญ ยิ่งๆขึ้นไป ทุกทิพาราตรีกาล พบกันใหม่อีกครั้งในวันพระหน้า เดือนหน้า ก็เจริญพร ท่านสาธุชนกำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ <coughs> และเป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ตัตถัตตนิ วตัปปันเถ วินาภาเว อสังสเย ภูตัง เสสัง ตยิตัพพัง จวิตัง อนะนุโสจิยัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า เมื่อวัยเสื่อมสิ้นไปอย่างนี้ ความพลัดพรากจากกันก็ต้องมีโดยไม่ต้องสงสัย หมู่สัตว์ที่ยังเหลืออยู่ ควรเมตตาเกื้อกูลเอ็นดูแก่กัน <coughs> ไม่ควรมัวเศร้าโศกถึงบุคคลที่ตายไปแล้ว เจริญสุขเจริญพรญาติโยม